สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มาดูพ่อครัวหัวป่านะคะ ทำเมนู อะไรนะเสือ
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ คิดถึงคิดถึงกุ้งคั่วใส่เกลืออยู่ที่กกอกนะเสือ
เวลาเวลาต้องเวลาต้องเสร็จนี่เสือต้องป๊อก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 เป็นเป็นนี้พิเศษ
อื้อหือ
พี่น้อง
มองเห็นหรือเปล่า
สูงอีกนิดนึง
เห็นไหม
ย่า
เออ โอเค โอเค นี่นะคะ อันนี้ตักจานแรกให้น้องๆนะคะ
ห้ามร้อนนะย่าห้ามร้อนนะ
ไม่ร้อน
อืม
มีน้อยกินไหมลูก กุ้งอบ กุ้งอบวุ้นเส้น
มันจะมีสามคนในเนาะที่เห็นในภาพความทรงจำเน็ต
โอ้โห
มองเห็นหรือเปล่า
เห็นไหม
ไม่เห็น
โอ้โห
เอาแบ่งกันแล้วไงเอาไหนเอา
น่ากินมากเลย
หนึ่ง สองสามยิ้มย่ายิ้ม
น่ากินมากเลยย่า
มา เมื่อถ้าเอาอยู่เอามา
ยัง
เอ๊ะเธอท่ายิ้มเฉยเลยมันว้าว
ยังเป๊ะคักเลยเนาะ
แอมเป๊ะเอาธรรมดามันละบ้า
ให้ย่ายิ้มย่าก็ยิ้มเฉยเลยอ่ะ
โอ้โหนี่นะคะ
เอาไปตามเนาะ
น่ากินมากเลยเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
แต่ว่าฝีมือ
ถ้าตอบเขาเจ้าแน่เจ้าจะไล่สดบ่มื้อนี้นะ
ย่า มันอร่อยมาก
อ่ะทำเลยทำเลยเดี๋ยวย่าออกมา
เจ้าถ่าเจ้าถ่า
อร่อย
กินอีก
เบิ่งเมียว่า
อร่อย อันนี้ทำจานพิเศษให้น้องนะคะ เดี๋ยว
เราเรื่องหยัง
แซ่บหลาย
นี่
ชอบกินอันนั้นบ่ท่านบอก
เสือจะทำอีกนะคะ
บ่
อือหือ
เอาบ่เอาตอนนึง
ก็ไม่อยากเลย
เราเรากำลังจะพาทุ่งนาข้ามกำแพงเมืองจีนกันหมดแล้ว
สงสัยเราต้อง
พี่นวัดบอกว่าพี่นวัดก็ติดเหมือนกัน
เราต้องแสดงเองแล้ว
ติดติด ดูไปเพลินไป
คิดถึงไอ้ซีรีส์ตั้งแต่สมัยเขาเป็นเด็กหน่อยเนาะเจ็บปูเอามาใหม่ๆนะโอ้ยมันน่ะแหม่มไหม
เอโป้เออหัวใจสีดวงอ่ะ
เดิกดื่นมาไหนก็ยังหาเบิ่งอ่ะ
หัวใจสีดวงกับเบิ้งจนมา
เดึกแสดงจนหนังแบบ
แม่พีได้คลิปปังแล้วป้าแตนไป
หนังแบบปกติจบอ่ะ
ทำกระทะที่สองก่อนนะฮะคุณผู้ชม
เพิ่นยังมานะ
เออของ
แม่
ทำ
ป้า
พีไป
กระทะที่สองนี่คือกินด้วยกัน
หน้าบ้านบุญมือเสือ
อืม
เพราะว่าจานพิเศษนั้นคือให้น้อง
ป้าเพิ่งจะลงป้าลงไม่ได้
อืมเดี๋ยวจะทำทั้งหมดสามกระทะ
ลงคลิปเดียว ลงคลิปเดียวทั้งวันมันลงไม่
ฮะ
ทำทั้งหมดสามกระทะ
ได้ต้องลบทิ้งแล้วลงใหม่ตอนห้าโมงเย็น
ทำสามกระทะเลยเนาะ
อืมทำให้เสร็จเลยถ้ากินไม่หมดพอเช้าก็มาอุ่นใหม่
จริงก็ลงไปตั้งแต่โน่นแหละแต่ว่ามันลงไม่ได้ เก้าสิบหก
เราแค่ใส่น้ำแล้วก็อุ่นได้เลย
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อยู่อย่างนั้นตั้งหลายชั่วโมง ตัดสินใจลบทิ้งเลยแล้วลงใหม่
แมน
ใส่อะไรใส่กระเทียมหมดแล้วนะ
ประมาณชั่วโมงก่อนจะลบถึงลงใหม่เลย
เออก็มาป๊า
ใส่กระเทียมลงไป
บก็มา เริ่มคลิปเดียวพัดมือก็ลงมาได้เนาะว่ะ
ไปบ่เอาไปถ่าแล้ว
เดี๋ยวไปดูของยา
ขึ้นมาชั่วโมงหนึงคอยลบขึ้นเลย
อะไรนี่ยัง
ลงไหม
ไปดูคลิปได้หลักหมื่นกับเขาด้วย
มันมันเหิงโพดก็ว่าไปหาลงใหม่หรอแป๊บเดียวมาได้
แล้วก็ขิง
อ๋อมีขิงด้วย
นี่เคล็ดลับความอร่อยคือขิงนี่แหละ
เขาได้ไปไฟห้าพันมามันไม่ได้
มีอะไรบ้างล่ะ มีขิงมี
แล้วก็รากผักชี
รากผักชี
หมื่นแล้ว หน้าจอนี่ก็
เราต้องอบกุ้งก่อนบ่
สิบเจ็ดแล้ว
รากผักชีผัดให้เข้ากันก่อน
หลังบ้าน ค่อยไม่ได้ลงมามันไม่ ทันนะ
อย่าที่ไปทำอย่า
พริกไทย
ดูเหมือนกระทะมันจะปานดำครึ่งหนึ่งนะ
ว่าจะ ว่าจะถามหัวขอบมันหัวขอบคนนี้อยู่
ย่าหกร้อยเอง โอ้
บ่มีคนกินหัวขอบให้
หกร้อย
บ่คืนเรากินเจ้าน่ะ
ไม่ถ้าย่าลงเร็วได้ได้อยู่นะ
มันไม่ได้ลงเร็ว
ถ้าลงก่อนได้อยู่ เอออันนั้นเข้าได้ก่อน ค่อยออกมาขี่รถมามันไม่มีไม่มีสัญญาณ
บ่แม่นดอกกินหัวขอบบ่ออก
มันอะไรอยู่บ้าง
กินหัวขอบบ่ออกเลย
เอามากินเด้อกินเด้อนี่ใครกินแล้วอร่อยนะ
อ๋อนี่นี่ของย่ามันมีสามคลิปนี่ อันนี้คลิปนี้ได้สี่พันแล้วนะ เออสี่พันแล้วนี่ ย่าถึงกับตกใจ
พริกไทยเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไป
ทางบ้านไม่น่าจะ ห้าพันบ่
กินแม่กินแม่ส้มนะหวาน
อ๋อใส่กุ้งลงไป
เขาแถม
ไม่ต้องใส่น้ำมันบ่
อืม
ไม่ต้องใส่น้ำมันบ่
เราใส่แค่นิดเดียว
โอ้ไปบ้านป้าแตนก็สี่สี่พันเก้าแล้วย่า
มันมาจากมันหมูแล้วไง
อ๋อ คือเราใส่หมูลงไปก่อนแล้วบ่
ก็เมื่อก็ไปกกอกกันนะว่าจะได้คลิปที่เจ้าวะ
อืม
ถ้าไม่ไปน้ำตุโอ๊ยมันไปไม่ได้เลย
ไปไปยกกกอก
กินส้มก่อนกินส้มก่อน
อยู่ข้างเงื่อนก็มีต้นหนึ่ง
อ๋อดกเลย
ต้นมะกอก
น่าสิไปกกอก
เนี่ยอยู่ข้างเงื่อนเนี่ยอยู่หลังเงื่อนบ่พื้นน่ะหลังเงื่อนบ่พื้นน่ะก็มีต้นมะกอก
มาเห็นลุงปืนก็ลืมข้าวแล้วไปข้าวกินเตอร์เลย ป้าแตนก็เสิร์ฟลุงปืนแบบนี้ค่ะดีค่ะ ใช้เวลาน้อย
วุ้นเส้นนี่คือเราแช่น้ำแล้วเนาะ
อืม
ตัดไหมนี่ไม่ต้อง
โอ้
ไม่
ตัด
ได้ห้าพัน
ต้องตัด
อ๋อไม่ต้องตัดเลยบ่
อืม
ไปกินดู
ไม่ต้องตัดผมเส้นให้มันยาวๆนี่แหละ มันมันอร่อยตรงที่มันยาวๆนี่
เอาแล้วเราจะไม่ต้องดึงกันเหรอไม่ต้องแย่งกันเหรอ
นั่นแหละ มันอร่อยตรงดึงกันแย่งกัน
แต่เห็นเขากินแล้วใส่ม้วนม้วนม้วนเข้าไปนะมันน่ากินมากเลยค่อย
อืม
ยาชีขึ้นหลังคายังเลย ยังครับพี่จิม
มืดจังละยังไงกับมาเจ้า
วันนี้หนีทั้งวันเลยหนีไปกกอกทั้งวันเลยไม่ได้ขึ้นหลังคาเลยวันนี้
อืม
เมารถอยู่ขึ้น
คนเมารถได้อยากไปกับรถ
เอ้ากันว่าสิไปว่านอนบ่ได้ว่าไปกกอกเนาะ
เดี๋ยว
ลงอะไรตัว
บ่ลงแล้วลงให้กันไปอยู่น้ำไผ่บ่ได้ลงแล้ว
เอาสกุลบ้านม่วงก็มีอยู่เฮ้ย
โอ้ยเพื่อละมากก็มืดคำเนาะ
ปากระจอดอยู่ห่างอยู่ห่างทางตัวเจ้ากันเนาะ
แห้งเมยเนาะยาเนาะ
เพื่อละก็แห้งเมยแล้วนั่ง
ล่อรถแห้งเมยเนาะ
แห้งเมยกันด้วยกันเนาะ
บัดเทื่อ
อ๋อคือเราอบกุ้งให้สุกก่อนเนาะ
บัดเทื่อบัด เขาปั๊ม
ไปอันนั้นไหม
เขาห้องน้ำลืมรับยาชีมาแต่ในปั๊มมันยังไดบัดกลับบ้านบ่ถูกเลยเนาะ
เออ
ใส่วุ้นเส้นลงไป
ไปใส่บาตรไหม
ไป
ไปเนาะถ้าไปแล้ว
ไหนอะกุ้งอบวุ้นเส้น
อืม
กำลังทำ อ๋อยังไม่ได้ปรุงบ่เสือ
อันนี้น้ำปรุงเราทำไว้แล้ว
อ๋อคือน้ำปรุงทำไว้แล้ว เทราดเลยเนาะ
อืม
โอ้
ทำไมมันต้องเอาแบบนี้อ่ะเอาแบบนี้อ่ะ เอาอาหารที่ใหญ่ดูด้วย
เสือก็ทำกับข้าวเก่งนี่เชฟ
ได้ที่ ได้ที่
อาหารมันก็กิน
เขาเฮ็ดคอนเทนต์นะ
เจ้าเขาเห็นยัง
เฮ็ดคอนเทนต์ลืมเจ้าไว้ในปั๊ม
ได้กันหายทาชูอยู่น่ะ
ปล่อยให้เจ้าลงก่อนชั่วโมงหนึ่งเลย
เออแล้วแค่กันอะไรมาเนี่ย
เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ก็กลับมาหับเจ้าคือเก่าละ
บ่
ทำทาเจ้าลงยังมาเข่าห้องน้ำไหม
อ่าห้าสิบไปใส่วันนี้
สิไปใส่เฮ็ดคอนเทนต์ลืมเจ้าไว้ในปั๊มไหม
ไปมื้ออื่นเช้าไปหาไปใส่บาตรปะ
มันบ่มีปั๊ม
ไปใส่บาตรมื้ออื่นไปไปหาไปหาพระนุเนี่ย
ส่วนข่อยไปใส่บาตรวันนี้นะ ส่วนข่อยไปใส่บาตร
โตแล้วมาหาพระนุเนี่ยไปไปเฮ็ดคอนเทนต์
ข่อยไปเรื่อย
ไปตอนใด
ทีนี้ก็ปิดนะคะ
ยังไม่ได้เห็นตัวไป
มื้อนี้เราก็ไปมาแล้ว
ให้กุ้งกับวุ้นเส้นสุกประมาณสักสองนาที
ไปตอนใด
อ๋อ ใส่น้ำไหมเสือ
ใส่น้ำนิดหน่อย
หม้ออบผมก็มีซึ่งแบบว่าคุกกี้อ่ะ
ของของมืดนะบ่ ที่จับสลากนั่นบ่
เนี่ย ของเสียบอยมันหม้ออบน้ำร้อน
เป็นหม้ออบน้ำร้อน
แล้วของกับ กับของป่ามันเป็นหม้อหนึ่ง
อ๋อ ของข่อยได้เสื้อของข่อยนะ
เห็นแม่ดานะเขาก็อันนี้ใช่ไหมเป็นเมนูสุดท้ายที่เราไปกินเนื้อย่างอ่ะเนาะ
ได้ได้เสื้อองค์ปู่
อืม
ไป
เนี่ยคือเมนู
ตอนนี้ก็รอใส่ผักนะคะ
หมดแล้วอันนี้แหละเขามาเสิร์ฟรสสุดท้ายแล้วอันนี้ละเส้นนี่ละโอ้โหฉันเคยได้กินแล้ว
ตอนนี้ก็ใส่ผักลงไปนะคะ
ควบขวบมันเลย
โอ้โห
อย่าไปแนมมึงอย่างนี้ควบขวบพอดี กำลังเปื่อยเลย บ่เสียแล้วกามเย็น
มันอร่อยย่าดูกินมันกินอร่อย
เห็นแล้วก็น่ากินมากเลย
เขาแถมมา ซื้อผลไม้มาเขาแถมมา
มีผักขึ้นช่ายบ่เสือ
อืม
แล้วก็อะไรบ้างผัก
ขึ้นช่ายต้นหอม
ต้นหอมผักชีมีไหม
มี ผักอะไรก็ใส่ใส่ไป
อ๋อ
มันมีแต่ผักชี ผักพระไม่ใส่บ้าง
อาจารย์มาอาจารย์มา
มันมีเหรอผักพระน่ะ ค่อยยังไม่เคยเห็น
เอาเอาทำเหมือนไอ้นั่นน่ะทีเสือ
เอา
พิโลกอ่ะ
โยนใช่ไหม
พิโลกพิโลกอ่ะผักบุ้ง
โยน
เออ
เงินฟ้าน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะค่อยจะรอรับ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน
<laughs>
เออ
โอ้โห
เขาต้องทำคอนเทนต์กันแล้วพี่เสือ
ดูกุ้งน่ากินมากเลย
ต้องทำคอนเทนต์ แล้วก็ทำไข่เจียวลอยฟ้าทีนี้
เออ มาใกล้ๆได้นะ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ได้ยัง
อ๋อ
ไปคิดเกมออกแล้วอ่ะ
โอ
โอ
้แอนเอ้ยหอมจน
ลอย้ฟ้าเนี่ย
โอ้โห
แอน
ดูกุ้งกุ้ง
แอน
เออ มันไม่ไหม้กระทะเนาะ
โอ้โห
มันไม่ติดกระทะเนาะ
วุ้นเส้นไม่ดำเกินไปใช่ไหมเสือ
เออ ไม่ดำ
แล้วแต่เราชอบ
กำลังดี
แล้วแต่เราชอบใช่ไหม
อืม
นี่ครับสำหรับไลน์นี้ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้
อื
โอ้โห
ม
ย
จานนี้เท่าไหร่เนาะนี่
อุ้ยหลายตังค์เด้อ
นั่นแหละ
กระโดดไปช่องใครก็ได้ครับแถวๆเนี้ช่องใคร
สามร้อยห้าสิบบาทที่เราไปกิน
เออใช่หลายตังค์ยิ่งกุ้งใหญ่
สามร้อยห้าสิบบาท
ที่แม่สอดอ่ะ
อย่างนี้ด้วยไม่ต้องพูดถึง
สามร้อยห้าสิบบาท
เออ
ดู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 
กระโดดไปแถวๆนี้ก็ได้ครับ
มีนกุ้งใหญ่แล้วมาเร็ว
กระโดดไปเครื่องนี้ก็ได้
กินกุ้งแล้ว
เนี่ยเครื่องเครื่องนี้กระโดดไปเครื่องนี้ก็ได้
น่ากินมากเลยนะคะ
หรือว่าจะกระโดดมาเครื่องนี้
นี่
โอ้เครื่องนี้ผมว่าจะมาเบิ่งเนาะนี่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะ
ตาย ตายแล้วขวดน้ำป่ากูด่ะ ตะแคงหรือว่าตะแคง